ตรงเนี้ย
เออบ้านกูทำไม
เป็นไรป่ะเนี่ย
ที่กูโคตรเงากูตักหลาดกูมึงก็ไปอยู่ของมึงเลย
บ้าเลย
เฮียกูมึงรู้กูไม่ชอบมาทำไมอ่ะ สัตว์ ควายดามด้วยที่หนและมีเข็ดไม่จำไม่ให้มา
จะว่าเขาเรื่องอะไร
มึงแดกไปแดกบ้านมึงนู่นไป
โอ้ย
ควายขี้หนแล้วกูด่ามึงอะ มึงเอ่ยอะไรกูก็เอ่ยตามอยู่แล้วกูไม่สนหรอก
กูยังงงเลย
แต่กูบอกพี่น้องแล้วว่าทำไม่ให้มึงมายุ่งกับฝั่งกูไงกูบอกแล้วไง
ว่ามึงอยู่นู่น
นี่แหละฝั่งกู
เฮ้ยเขาถ่ายคลิปวะเนี่ยมึงดูมาดูมาเนี่ย
ไม่สนใจหรอก
ไม่ได้
ควาย
ไม่เป็นไร
ว่า
ถ่ายไว้ไม่เป็นไร
เออ น่าสนใจ
เดี๋ยวมาออกช่อง10
แม่งเอาเครื่อง20ด้วย
มึงก็หน้าคนตีน
โดมึงไงนะผีไปซ้ำ
มึงนี่หน้านังแตก
ไอ้นั่นตั้งแต่ตั้งในหน้ามึงเหี้ย
มาด่า
แม่งเอ้ยมึงทะเลาะใครอ่ะมึงทะเลาะคนบ้าคนดีอ่ะ
ควาย อ่ะ ก็ให้แม่รู้มันเป็นบ้านมันดี
ไปทำอะไรกันไป
นั่งที่บ้าน
เออกูไม่ให้มึงมานั่งอ่ะฟังมา
โอ้โห มึง
ญาติกูทำไม ร้านกูอยู่ตรงนี้ทำไม
เออ
กูด่ามึงโหดแล้วมึงไม่เข็ดไม่จำอ่ะ มึงมาทำไมบ้านกู
มาด่าผม
กูอยากด่ามาแดกเหล้าหัวกูทำไมอ่ะ
อ้าว
กูบอกมึงขี้หนแล้วไม่ให้มาแดกกับหัวกูอ่ะ กูบอกมึงขี้หนแล้ว หน้ามึงด้านอ่ะไอ้เหี้ย ไม่มียางจำ
เจ๊ไปมาดีกว่า